ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ผมสวัสดีครับผมสวัสดีวัน อังคารที่ห้ามีนาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมาพบกับร้านรามสูร chanal นะครับร้านอยู่ติดโรงเรียน บ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมท่านไหนสนใจสินค้านะครับผมรบกวนด้วยพี่น้องรบกวนทักไลน์เท่านั้นนะครับหรือว่าโทรมานะครับไลน์ก็ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพี่น้องท่านไหนที่ไปคอมเมนต์นะครับใต้คลิปผมไม่ได้ไปตอบนะครับอันนี้ต้องขออภัยนะครับผมขอท่าน ที่สนใจสินค้าจริงๆนะครับผมโทรมานะครับหรือว่าทักไลน์มาเท่านั้นนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับส่วนสินค้าตัวไหนนะครับที่ผมขายไปแล้วนะครับผมก็จะไปแจ้งนะครับอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม ทางร้านของเรานะครับขอย้ำอีกทีนะครับผมไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกตรงนี้นะครับผม ต้องขออภัยนะครับผมผ่านได้เลยเด้อพี่น้องไม่มีปลายทางนะครับอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องนะครับมาชมสินค้ากันเลยนะครับผมมาเริ่มจาก network นะครับพี่น้อง network นะครับ network เป็น network สองทางนะครับ กลางหนึ่งแหลมหนึ่งนะครับตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูที่ power mix นะครับ power mix หน้าลายนะครับของ Honix นะครับ power mix หน้าลายของ Honix นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับตัวนี้ Honix เอ ซี ดี นะครับสามห้าศูนย์นะครับ Honix เอ ซี ดี สามห้าศูนย์นะครับสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับพี่น้อง นี่ครับสีสวยนะครับ ครับผมตัวนี้ก็สามารถนะครับสามารถ ต่อเข้ากับไฟแบตสิบสองโวลต์ได้นะครับทำเป็นรถแห่โฆษณาได้นะครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับท่านใดสนใจนะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับใช้งานได้ปกติ ทุกช่องนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ มิกเซอร์นะครับผม mixer Actor นะครับนี่ครับ mixer Actor นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยพี่น้องตัวนี้ใช้งาน ได้ปกตินะครับเอฟเฟกมีสิบหกโปรแกรมนะครับเอฟเฟกใช้ได้ปกตินะครับ ยู เอส บี ใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับผมอ่า สไลด์นะครับ Equalizer นะครับหักหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ Equalizer นะครับใช้ไม่ได้เด้อพี่น้องไม่ดังนะครับ นอกนั้นปกติทั้งหมดนะครับเอฟเฟกใช้ได้นะครับ ยู เอส บี ใช้ได้นะครับทุกช่องดังหมดนะครับ ก็คือใช้ไม่ได้เฉพาะ Equalizer เท่านั้นนะครับนอกนั้นปกติทุกอย่างนะครับมีเอฟเฟกสิบหกโปรแกรมนะครับตัวนี้ขายเพียงนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับพี่น้อง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยเลยพี่น้องนะครับแล้วก็มาที่ มิกเซอร์นะครับ แซด เอ็ม เอ็กซ์ นะครับหนึ่งสองสี่นะครับเป็นของ Anto นะครับตัวนี้ เป็นสายช่างนะครับพี่น้องเป็นสายช่างเด้อ ตัวนี้รู้สึกว่าจะดังอยู่สามช่องนะครับรู้สึกว่าจะดังสามช่องนะครับน่าจะ สี่ ห้า และก็ เก้าสิบนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าดังอยู่สามช่องนะครับผมอาจจะจำไม่ได้นะครับเพราะว่าผมเช็คหลายตัวนะครับวันนี้นะครับตัวนี้ดังปกติอยู่สามช่องนะครับนอกนั้นไม่ดังนะครับพี่น้องเอฟเฟกต์ไม่ออกนะครับอันนี้สายช่างนะครับท่านไหนเป็นช่างนะครับ อยากเอาไปซ่อมนะครับลองเอาไปเช็คดูนะครับตัวนี้ ท่านไหนนะครับที่คิดว่าเอาไปได้ไม่คุ้มนะครับผ่านได้เลยเด้อพี่น้องครับผมขอท่านที่คิดว่านะครับซื้อไปแล้วคุ้มนะครับสามารถเอาไปต่อได้สามารถเอาไป ใช้งานได้นะครับผมให้ท่านนั้นดีกว่านะครับท่านไหนที่คิดว่า ค่าซ่อมแพงนะครับไม่คุ้มนะครับอันนี้ รบกวนท่านผ่านได้เลยเด้อพี่น้องผมขายราคาแบ่งปันนะครับแบ่งปันพี่น้องไปใช้งานนะครับตัวนี้น่าจะดังอยู่สามช่องนะครับผมอ่ะท่านไหนสนใจเด้อไฟตัวนี้ก็ขึ้นนะครับไฟขึ้นทุกเม็ดนะครับครับแต่แต่มีตำหนิก็คือดังอยู่ประมาณสามช่องนะครับอันนี้ประมาณนะครับเอฟเฟกต์ไม่ออกนะครับอ่ะอันนี้ขายเพียงนะครับขายเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับงานช่างพี่น้อง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับท่านไหน จะเอาไปซ่อมหรือว่าเอาไปเป็นอะไรก็คุ้มนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นพี่น้องนะครับ นี่ครับท่านไหนสนใจนะครับผมท่านไหนคิดว่าไม่คุ้มนะครับผ่านได้เลยเด้อ แล้วก็มาที่ power mix นะครับ power mix Oris นะครับ power mix Oris นะครับตัวนี้ก็ จะไม่ดังอยู่นะครับนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช่องนะครับไม่ดังอยู่ห้าช่องนะครับเอฟเฟกนะครับเก้าสิบเก้าโปรแกรมนะครับอ่าตัวหมุนเอฟเฟกหักด้วยพี่น้องอันนี้ขายเป็นงานช่างเหมือนกันนะครับตัวหมุนเอฟเฟกหักนะครับผมอ่าเสียงออกสองฝั่งเท่ากันนะครับนะครับไฟ แอล อาร์ นะครับขึ้นปกตินะครับเอฟเฟกใช้ได้ปกตินะครับแต่ว่าอ่าตัวปุ่มนะครับตัวปุ่มหักนะครับพี่น้องท่านไหนเป็นช่างนะครับ จะเอาไปซ่อมก็คือถ้าเราใช้ไขควงนะครับหมุนหมุนนะครับมันก็สามารถเคลื่อนได้ปกติเลยนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าสิบเก้านะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นสวิตช์แบบ หมุนเสร็จแล้วก็กดลงนะครับอ่ะพี่น้องนะครับเป็นสวิตช์หมุนแล้วก็กดลงนะครับท่านไหนเป็นช่างนะครับท่านไหนมีอะไรนะครับ อ่ะลองซื้อไปดูนะครับตัวนี้เป็น power mix นะครับแปดร้อยวัตต์นะครับตัวนี้อ่ะสามารถขับสิบแปดโค้งปั๊มได้เลยค่างละหนึ่งดอกนะครับพี่น้องนะครับดัง ห้าหกและก็แปดเก้านะครับพี่น้องดังห้าหกและก็แปดเก้านะครับอ่ะท่านไหนเป็นช่างเด้อลองเอาไปเช็คดูได้นะครับตัวนี้นะครับตัวใหญ่ๆพี่น้อง นะครับตัวใหญ่นะครับ ช่อง ยู เอส บี ก็สามารถใช้ได้ปกตินะครับนี่ครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับตัวเป็นของ Oris นะครับ Oris ดี อาร์ เอ็ม แปดศูนย์ศูนย์ ดี นะครับตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่แปดร้อยวัตต์นะครับ ท่านไหนสนใจเด้อ หรือท่านไหนที่ใช้งานไม่เยอะนะครับก็ไม่ซ่อมก็ยังใช้ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าอาจจะมีปัญหาอยู่ตรงเอฟเฟกต์นะครับเพราะเพราะว่า อ่าก็คือเอฟเฟกต์มันจะหมุนไม่ได้นะครับถ้าไม่มี volume นะครับอ่ะท่านไหนเป็นช่างนะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับคุ้มแน่นอนพี่น้องตัวนี้นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับมิกเซอร์นะครับ Oris นะครับ ครับผมตำหนิก็ตามที่แจ้งไปนะครับ ท่านคิดไหนคิดว่าคุ้มนะครับ ก็สามารถจัดได้เลยนะครับพี่น้องแล้วก็มาที่ ขยายฟังในบ้านนะครับ ผมโมดีวอล์กนะครับนี่ครับตัวนี้ก็ไฟขึ้นปกตินะครับ ตัวนี้ใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับพี่น้องนี่ครับหม้อแปลงสูงนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ กำลังวัตต์ก็จะเท่ากับ อ่าถ้าเป็นโปรยูโรเทคก็จะเท่ากับอ่า อี ยู หนึ่งร้อยนะครับพี่น้อง ครับผมไส้ในก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ตัวนี้หม้อแปลงจะสูงกว่านะครับ อี ยู หนึ่งร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วนะครับ ผมได้ค่าละสองนะครับ ขับเบสได้ขับกลางได้นะครับท่านใดสนใจเด้อมี Echo ในตัวนะครับ ผมมีช่องไมค์ในตัวนะครับใช้ได้ปกตินะครับ ฟังในบ้านได้เลยนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ นะครับพี่น้องคุ้มแน่นอนพี่น้องตัวนี้นะครับ เสียงดีด้วยนะครับ ถ้าเป็น Power Pro Eurotech นะครับ อี ยู หนึ่งร้อย ก็ ราคา สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้แค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งเลยนะครับ สภาพสวยนะครับ แล้วก็มาที่ Power Amp หน้าลายนะครับ เอ็น พี อี นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เอฟ อี ที สองร้อย นะครับ ผมเป็น MOSFET นะครับ MOSFET จานบินนะครับ นะครับ เป็น MOSFET จานบินนะครับพี่น้อง อ่ะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตำหนิไม่ดังแค่หนึ่งช่องนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ นอกนั้นดังปกดังปกติหมดทุกช่องนะครับ อ่ะแล้วก็ตัวนี้อัปเดตนะครับ คาปาเป็นลูกใหญ่มานะครับพี่น้อง อ่ะอันนี้คุ้มแน่นอนพี่น้องตัวนี้ อ่ะหนึ่งพันแปดร้อยบาทพอพี่น้องนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับหนึ่งพันแปดร้อยบาท พร้อมจัดส่งนะครับ Power Mix หน้าลายนะครับผม เอ็น พี อี นะครับ เอฟ อี ที สองร้อย นะครับผมตำหนิคือไม่ดังช่องที่หนึ่งนะครับ นอกนั้นปกติหมดนะครับ อ่ะท่านใดคิดว่าคุ้มก็จัดได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ หน้าลายเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เอฟ อี ที สามร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะกำลังวัตต์ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ผมเป็น สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ครับของค่าย เอ็น พี อี เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ตำหนิไม่ดังอยู่สองช่องนะครับ ช่องที่สามกับช่องที่สี่นะครับอ่ะท่านไหนคิดว่าเป็นช่างนะครับ เอาไปแล้วคุ้มนะครับอ่ะจัดได้เลยพี่น้อง ขายราคาแบ่งปันนะครับ ราคาถูกนะครับ แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะท่านไหนสนใจนะครับ ด้านในเดิมๆนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพสวยนะครับ MOSFET นะครับนี่ครับ เป็น MOSFET จานบินนะครับพี่น้องนะครับ อ่ะท่านไหนสนใจนะครับ สภาพภายในยังสวยนะครับ ยังสวยยังเดิมอยู่นะครับอ่ะท่านไหนสนใจนะครับ ตัวนี้ สองพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ ราคานี้ถูกแน่นอนพี่น้องนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับผม เอฟ อี ที สามห้าศูนย์ นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นมือสองนะครับ สภาพปกติก็ขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้แค่ สองพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้ส่วนมากนะครับ อะไรที่จะเสียส่วนมากก็จะเป็น ไอ ซี ตัวเล็กๆนะครับ ราคาไม่กี่บาทนะครับ ไม่ถึง ยี่สิบ บาทนะครับอ่ะท่านไหนเป็นช่างนะครับ จะรู้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะถ้าถ้าคลิปนี้ยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ช่างเปลี่ยนนะครับ ครับผมเพราะว่า อ่ารู้จักกับช่างอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่กี่ตังค์หรอกครับ ค่าซ่อม ถ้าช่างรู้จักกันก็ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับผมอ่าแต่ท่านไหนไม่เป็นช่างนะครับ แล้วก็ไม่มีช่างที่ไว้ใจได้นะครับ ผมอย่าเอาไปเด้อพี่น้องไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มนะครับ เพราะว่า ช่างบางคนก็อาการเสียนิดหน่อยก็ ฟันสี่ห้าร้อยนะครับอันนี้ไม่คุ้มนะครับพี่น้องอ่ะขอท่านที่คิดว่าคุ้มนะครับลองเอาไปดูนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนสนใจเด้อ power หน้า mix เอ็น พี อี นะครับผมตำหนิไม่ดังแค่สองช่องนอกนั้นปกติทั้งหมดนะครับผมอ่ะแล้วก็มาดูที่มิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ Top Pro นะครับตัวนี้มีคอมเพรสเซอร์นะครับทั้งหมด แปด ช่องนะครับผมตัวนี้มีเอฟเฟกต์เก้าสิบเก้า โปรแกรมนะครับผมใช้งานได้ปกติสภาพมือหนึ่งนะครับของใหม่นะครับ หนึ่งหมื่น กลางๆนะครับอันนี้มือสองสภาพมือหนึ่งขายเพียง แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับสรรพคุณไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ Top Pro นะครับเป็นแบรนด์นำเข้าโดยบริษัท เอ ที นะครับตัวนี้ก็ คุณภาพเสียงนะครับพี่น้องไม่ต้องพูดถึงนะครับเป็นแบรนด์นำเข้าเลยนะครับอ่ะถ้าใครสนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมและก็ มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ jumper นะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับไม่มีตำหนินะครับตัวนี้อ่าไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถอ่าเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับแบบ นี่ครับอ่าแบบปรับจูนเองนะครับเป็น delay reverb นะครับนี่ครับ นี่ครับท่านใดสนใจเด้อครับผมตัวนี้อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับท่านใดสนใจนะครับนี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับนี่ครับคือหม้อแปลงนะครับพี่น้อง นะครับหม้อแปลงสภาพนี้เด้อนี่ครับผมแล้วก็ มาที่ Power Amp นะครับผม Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech นะครับนี่ครับเป็นรุ่น วี เอ็กซ์ ห้าพัน นะครับ Pro Eurotech วี เอ็กซ์ ห้าพัน นะครับตัวนี้ไฟสวยพี่น้องนะครับเสียบขึ้นนะครับจะเป็นไฟขึ้นเลยนะครับที่สวยนะครับตัวนี้ก็สามารถขับสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วได้ข้างละสองดอกนะครับขับแหลมขับกลางได้หม้อแปลงใหญ่อยู่นะครับตัวนี้อ่ะถ้าใครสนใจเด้อ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดู power amp นะครับตัวแรงๆกันบ้างนะครับพี่น้อง อ่ะมาดูที่ modify ก่อนนะครับพี่น้อง modify นะครับผม เอ็ม วี นะครับสามสองศูนย์ศูนย์นะครับ modify เอ็ม วี สามสองศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้นี่ครับผมสามารถขับสิบแปดนิ้วได้นะครับข้างละสามถึงสี่ดอกเลยพี่น้องนะครับหม้อแปลงใหญ่มากนะครับตัวนี้ น้ำหนักน่าจะใกล้ๆสี่สิบกิโลนะครับ นี่ครับผมใส่ในสวยๆพี่น้องอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ครับผมทางร้านเราไม่มีถ่ายหลบมุมไม่มีจกตาแน่นอนพี่น้องนะครับซ่อมคือซ่อมนะครับผมเดิมคือเดิมนะครับผมอันนี้ไม่มีอ่ะแหกตาลูกค้าแน่นอนนะครับผมอ่ะ สบายใจได้เลยนะครับสินค้าซื้อไปใช้ได้ใช้งานได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเราเช็คทุกตัวนะครับก่อนที่จะนำมาเสนอก่อนที่จะนำมาวางนะครับนำเสนอพี่น้องกันนะครับนี่ครับสีสวยนะพี่น้องคาป้าเดิมๆนะครับทุกอย่างนะครับนี่ครับ สภาพสวยกิ๊กเลยนะครับผมถ้าได้หา power amp นะครับตัวใหญ่ๆแรงๆนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม เอ็ม วี สามสองศูนย์ศูนย์นะครับสิบแปดนิ้วข้างละสามถึงสี่ดอกนะครับอ่ะท่านใดสนใจนะครับตัวนี้อ่ะราคาแบ่งปันนะครับราคาแบ่งปันพี่น้องเอาไปใช้งานนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทพอพี่น้องนี่ครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ Modify นะครับ เอ็ม วี สามสองศูนย์ศูนย์นะครับผม เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ และก็มาที่ Power Amp นะครับ Class H อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสเปคใหญ่เหมือนกันพี่น้องนะครับนี่ครับ นี่ครับ หม้อแปลงตัวนี้บอกเลยว่าใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ก็ หนักนะครับหนักไม่แพ้ตัวเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น เอ็น ที เอส นะครับผม เอ็น ที เอส นะครับ จี เอ็กซ์ ห้าพัน นะครับ เอ็น ที เอส นะครับ จี เอ็กซ์ ห้าพัน นะครับเป็น Power Amp Class H นะครับ ตัวนี้อ่ะสภาพกล่องภายนอกนะครับ อาจจะไม่สวยเด้อพี่น้องเพราะว่าอ่ะเจ้าของเดิมนะครับ เก็บสีมานะครับ เจ้าของเดิมเก็บสีมานะครับ ตัวนี้คือฝานะครับ พี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้คือฝานะครับ แต่สภาพภายในบอกเลยว่ากิ๊กนะครับ พี่น้องนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ สภาพภายในบอกเลยว่ากิ๊กเลยนะครับ ผมอ่ะยังสภาพเดิมๆนะครับสวยๆเลยพี่น้องนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ขับ สิบแปด นิ้วได้นะครับ ข้างละ สามถึงสี่ ดอกเหมือนกันพี่น้องนะครับ เอ็น ที เอส นะครับ จี เอ็กซ์ ห้าพัน นะครับอ่ะท่านใดหา Power Amp แรงๆนะครับ ผมไม่ ไม่ซีเรียสนะครับ เรื่อง หน้าตานะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมไฟนะครับ ผมไฟจะอ่า ขึ้นกระพริบอยู่นะครับอ่าช่องช่องล่างสุดนะครับ แล้วก็จะไปกระพริบช่วง peak นะครับ ช่วง peak เด้อพี่น้อง แต่ว่าใช้ได้ปกติทุกอย่างไม่มีเสียงจีไม่มีเสียงฮัมนะครับ เพราะว่าสภาพภายในสวยกิ๊กเลยนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับอ่ะท่านใดหาอยู่นะครับอ่ะผมขายราคาถูกๆนะพี่น้อง ตัวนี้ของใหม่น่าจะ สองหมื่นกว่าบาทเลยนะครับ ของใหม่น่าจะสองหมื่นกว่าบาทเลยนะครับแต่อันนี้ เป็นสภาพมือสองนะครับ แต่ภายในบอกเลยว่ากิ๊กนะครับ สวยกิ๊กเลยนะครับ ผมขออนุญาตขายเพียงนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม Power Amp ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับครับ สิบแปด นิ้ว ค่าละ สามถึงสี่ ดอกนี่บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับพี่น้องคุ้มแน่นอนนะครับนี่ครับ เอ็น ที เอส นะ จี เอ็กซ์ ห้าพัน นะครับ ท่านไหนไม่ชอบกล่องนะครับ ก็หาซื้อกล่องตามท้องตลาดนะครับ มาลงใหม่บอกเลยว่าแจ่มแจ่มมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับคุ้มแน่นอนพี่น้องคุ้มแน่นอนนะครับ ราคา แปดพันห้าร้อย นะครับ จากของใหม่ ตอนนี้น่าจะอยู่หมื่นไปปลายๆนะครับอ่ะท่านใดสนใจเด้อนี่ครับ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆเลย สิบแปดค่าละ สามถึงสี่ ได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้คงรอนะครับสบายๆนะครับ ถ้าเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ได้อยู่ค่าละสองอิ่มๆนะครับอ่ะท่านใดสนใจครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม X-Tech X-Tech Audio นะครับ ตัวนี้นี่ครับสภาพสีสวยนะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์ไม่แน่ใจเด้อพี่น้องนะครับนี่ครับ นี่ครับผมเป็นรุ่น ที อาร์ นะครับ ที สี่หกศูนย์ศูนย์ ดี นะครับ นี่ครับ อ่าตัวนี้ก็เป็น แอมบริดนะครับ ตัวนี้ผม test แล้วพี่น้องนะครับอ่าสิบแปด นิ้วค่าละสามบอกเลยอิ่มๆนะครับ อิ่มๆเลยนะครับ เป็น แอมบริดนะครับ แอมบริดนะครับของค่าย X-Tech นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยเหมือนกันพี่น้องนะครับ สิบแปด นิ้วค่าละสองถึงสามดอกนะครับ ขับได้สบายๆแน่นอนนะครับพี่น้อง อ่ะถ้าใครสนใจนะครับ ตัวนี้ก็ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็มาดูที่เครื่องปรุงกันบ้างพี่น้องนะครับ Equalizer นะครับ Equalizer นะครับสไลด์สั้นนะครับ ของ Bosstec นะครับ Equalizer สไลด์สั้นของ Bosstec นะครับผมอ่ะหน้าตาอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอ่ะมีรอยนะครับตามการใช้งานนะครับ แต่ไม่มีตัวไหนหักนะครับ ปกติทั้งหมดนะครับนี่ครับถ้าดูไส้ในนะครับ บอกเลยว่าพระเอกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับสีสวยนะครับท่านใดสนใจเด้อตัวนี้อ่ะคลิปนี้นะครับแบ่งปันพี่น้องเลยกันนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ Equalizer นะครับผม Bosstec นะครับ Equalizer Bosstec นะครับ บี ที อี นะครับสองสามห้าห้านะครับใช้งานได้ปกตินะครับพี่น้องตัวนี้อ่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับอ่ะราคาแบ่งปันพี่น้อง แล้วก็มาดูที่ Equalizer นะครับผม ดี บี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้สภาพสวยนะครับ สภาพมือหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับ Equalizer สไลด์ยาวนะครับของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับรุ่น สองสองสามหนึ่ง นะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ และก็มาที่ Equalizer นะครับผม D ดี บี เค นะครับตัวนี้เสียงดีนะครับ ตัวนี้เสียงดีเลยนะครับถ้าใครสนใจเด้อนี่ครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ Equalizer นะครับสไลด์ยาวนะครับ ดี บี เค นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็มาที่ Equalizer นะครับ บี เอส เอส นะครับ ตัวนี้ตำหนิคือสไลด์หักหนึ่งตัวนะครับ สไลด์หักแค่หนึ่งตัวนะครับ ช่องนี้นะครับ นอกนั้นใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ ผมไม่คอกไม่แคกนะครับ ตัวนี้นะครับ test แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ Equalizer นะครับสไลด์ยาวนะครับ บี เอส เอส นะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับตำหนิอ่า ความถี่นะครับห้าสิบเฮิร์ตซ์ตรงนี้นะครับหักนะครับแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นปกติหมดนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งอ่ะ พันห้าร้อยพอพี่น้องอ่ะคลิปนี้อ่ะท่านไหนสนใจนะครับเอาแค่ พันห้าร้อย พอนะครับ Equalizer สไลด์ยาวๆเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พี่น้องไปซื้ออ่ะสไลด์เปลี่ยนเอาก็ได้นะครับ หรือว่าท่านไหนไม่ซีเรียสนะครับ ช่องความถี่นี้ไม่ได้ใช้ก็ ครับผมก็คือเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่มี ปัญหาใดๆนะครับ แล้วก็ มาที่ pre แยก sub นะครับ pre แยก sub นะครับ Music Sound นะครับนี่ครับ นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับ ผมเป็น pre แยก sub นะครับ มี Echo ในตัวนะครับ และก็ของโรเยนนะครับโรเยนก็ ลูกเล่นก็คล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้เป็น pre แยก sub เหมือนกันนะครับ ตัวละนะครับตัวละ เก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับอ่ะแปดร้อยพอพี่น้องอ่ะอ่ะ ครับผมลดราคาพิเศษไปเลยนะครับ ผม Music นะครับกับโรเยนนะครับ ผมตัวละแปดร้อยบาทนะครับ พร้อมจะส่งอ่ะท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ พี่น้องอ่ะขอท่านที่ สะดวกโอนเท่านั้นนะครับ ผมร้านเราไม่มีปลายทางเด้อพี่น้อง แล้วก็มาที่ คอสสองทางนะครับคอสสองทาง Hot Lock นะครับ คอสสองทาง Hot Lock นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับสีสวยนะครับ ตัวนี้ก็ เก้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับนี่ครับสภาพสวยกิ๊กเลยนะครับ คอสสองทาง Hot Lock นะครับเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็มาที่คอสสามทางนะครับเดลต้านะครับคอสสามทางเดลต้านะครับนี่ครับ สีสวยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับพี่น้อง แล้วก็คอร์ส เอ็น ที เอส นะครับคอร์ส เอ็น ที เอส นะครับ ตัวนี้ตำหนินะครับช่องช่องเบสนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ช่องเบสฝั่งขวานะครับไม่ออกนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายออกปกตินะครับนอกนั้นใช้งานได้ปกตินะครับไม่คอกไม่แคกนะครับลองแล้วนะครับไม่ออกช่องเบสช่องนี้ช่องเดียวนะครับ นะครับ ท่านไหนเอาไปเล่นแบบสองคูณสองนะครับก็ ใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องซ่อมก็ได้นะครับส่วนท่านไหนจะไปเล่นสามทางก็ครับเอาไปซ่อมนะครับตัวเบสนะครับแค่นั้นเองนะครับข้างเดียวนะครับเบสข้างนี้ออกปกตินะครับกลางแหลมออกปกติหมดนะครับตำหนิคือข้างเดียวนะครับที่มีเบสไม่ออกนะครับแค่นั้นนะครับอันนี้ขออนุญาตขายเพียงหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับพร้อมจัดส่งให้เลยพี่น้องนะครับหกร้อยบาทพร้อมจัดส่งให้เลยนะครับขอสามทาง เอ็น ที เอส นะครับตำหนิก็ตามที่แจ้งไปนะครับแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟโฮนิกนะครับ โฮนิก เอ ซี เก้าเก้านะครับตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับปลั๊กไฟโฮนิกนะครับ เอ ซี หนึ่งเก้าเก้านะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับตัวนี้สายยาวนะครับพี่น้อง อ่ะต่อไปนะครับผมเดี๋ยวพามาดู ดอกลำโพงกันบ้างพี่น้องนะครับดอกลำโพงกันบ้างนะครับ ดอกนะครับผมสิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้ว เอ็น พี อี นะครับ เจ บี หนึ่งพันแปด นะครับตัวนี้เดิมหนึ่งดอกนะครับซ่อมมาแล้วหนึ่งดอกนะครับใช้ได้ปกติไม่เบียดเด้อพี่น้องนี่อ่ะที่ผมให้ดูนะครับ อ่ะตัวนี้เดิมนะครับตัวนี้เดิม นะครับตัวนี้เดิมๆนะครับ <coughs> ครับตัวนี้เดิมนะครับตัวนี้ซ่อมมาแล้วนะครับคู่นี้นะครับสองดอก สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ สองดอก สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ดอกสิบสองนิ้วนะครับ สามร้อย เอส นะครับพี่น้องอ่ะดอกมีทั้งหมดสอง สี่ หก แปดมีทั้งหมดแปดดอกนะครับผ่านการซ่อมมาแล้วทุกดอกเด้อพี่น้องผ่านการซ่อมมาแล้วทุกดอกนะครับแต่ว่าสภาพนะครับพี่น้องนะครับนี่ครับงานซ่อมนะครับอ่ะให้พี่น้องดูกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง อ่ะตรงนี้งานสวยอยู่เด้อพี่น้อง อ่ะนี่ครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องดูทุกดอกเลยดีกว่านะครับ อ่ะให้ดูหน้าดอกกันทั้งหมดนะครับอ่ะเพื่อความสบายใจนะครับในการตัดสินใจนะครับตัวนี้อ่ะงานซ่อมค่อนข้างสวยอยู่นะครับ อ่ะ นี่ครับด้านหน้านะครับด้านหน้าประมาณนี้เลยพี่น้องนะครับ นี่ครับด้านหน้าประมาณนี้เลยนะครับ ครับผมงานค่อนข้างสวยอยู่นะครับ ก็จะมีตำหนินิดหน่อยอยู่ดอกนึงนะครับถ้าจะไม่ผิดออนี่ นี่ครับมีรอยหนูกัดนะครับมีรอยหนูแทะนิดหน่อยนะครับแต่ไม่มีผลกับเสียงนะครับพี่น้องเอากาวไปอุดนะครับเอากาวอุดแล้วก็ใช้ได้เลยเด้อพี่น้องตัวนี้อ่าใช้กาวอุดได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นอ่าเทปกาวธรรมดาก็ได้นะครับเทปกาว แปะด้านหลังหรือว่าแปะด้านบนนะครับถ้าพี่น้องไม่ซีเรียสนะครับอ่ะถ้าใครสนใจนะครับตัวนี้อ่ะมีทั้งหมดแปดดอกนะครับขออนุญาตขายนะครับที่ดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับถ้าใครสนใจเด้อดอกสิบสองนิ้วนะครับ สามร้อย เอส นะครับ สามร้อย เอส ผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ แต่งานเนียนเด้อพี่น้องนี่อ่ะท่านใดสนใจนะครับผมดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็มาดูที่ดอกคาเนะนะครับคาเนะอินทนนท์นะครับ นี่ครับคาเนะอินทนนท์นะครับเดิมทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดสี่ดอกนะครับ ดอกเดิมๆเลยพี่น้องนะครับ นี่ครับให้ดูหน้าดอกกันนะครับ ดอกเดิมๆสวยๆเลยนะครับผมทั้งสี่ดอกนะครับ ตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ ดอก สิบแปด นิ้วคาเนะอินทนนท์นะครับ ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ เดิมทุกดอกเด้อพี่น้องมีทั้งหมดสี่ดอกนะครับผม หมดแล้วหมดเลยนะครับ และก็มาที่ตัวสุดท้ายนะครับ ผมเป็นดอก สิบห้า นิ้วนะครับ สิบห้า นิ้ว พี อาร์ Pro Plus นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ สิบห้า นิ้วนะครับ พี อาร์ Pro Plus นะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่นนะครับ เอ แอล หกหนึ่งห้า นะครับ เอ แอล หกหนึ่งห้า นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์ max อยู่ที่ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับไว้สี่นิ้วนะครับพี่น้องตัวนี้อ่ะไว้เท่ากับ สิบแปด นิ้วเลยนะครับพี่น้อง อ่ะท่านไหนสนใจนะครับ ตัวนี้สภาพมือหนึ่งนะครับ นี่ครับสภาพมือหนึ่งเลยนะครับ ยังไม่เคยซ่อมนะครับ ยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับนี่ครับผมเท่ามือหนึ่งเลยพี่น้องนะครับนี่ครับ อ่ะท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ ดอก สิบห้า นิ้วนะครับผม พี อาร์ Pro Plus นะครับ ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับอ่ะท่านใดสนใจนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีสินค้านะครับ มาให้พี่น้องนะครับได้เลือกชมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับ ไปดูตู้กันบ้างนะครับ ว่าอ่ะเรามีตู้ตัวไหนกันบ้างนะครับ พี่น้องอดใจรอนิดนึงนะครับกำลังเช็คอยู่กำลังรื้ออยู่นะครับอ่ะล่าช้านิดหน่อยต้องขออภัยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ และก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับท่านไหนยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ